สสพลังประชารัฐหักหน้าบิ๊กตู่ยืนกรานโควต้ารัฐมนตรีสี่กุมารเป็นของพรรคไม่ใช่เป็นของนายกที่ทำการพรรคพลังประชารัฐนายวุฒิชัยธนาคมานุสรณ์สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐกล่าวถึงการลาออกจากพรรคพลังประชารัฐของสี่กุมารว่าการลาออกน่าจะมีเหตุปัจจัยหนึ่งว่าจะไปทำงานกับพรรคการเมืองอื่นเพราะหากยังเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐอยู่ถ้าจะไปเลี้ยงหลานหรือทำงานส่วนตัวก็คงไม่ต้องไปลาออกก็ได้แต่ตนก็ไม่แน่ใจต้องให้ติดตามต่อไปทั้งนี้ตนยืนยันว่ากลุ่มสี่กุมารยังไม่หยุดเล่นการเมืองเพราะว่าจากประสบการณ์ตัวเองคนที่ลาออกจากพรรคหนึ่งมักจะไปตั้งพรรคการเมืองใหม่หรือไปทำงานกับกลุ่มการเมืองอื่นซึ่งมีนักการเมืองทำให้เห็นแล้วหลายคนเมื่อถามว่าเมื่อสี่กุมารลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคควรคืนตำแหน่งรัฐมนตรีให้แก่พรรคใช่หรือไม่นายวุฒิชัยกล่าวว่าทางข้อกฎหมายคงไม่เป็นไรและตนรับไม่ได้แต่ในทางการเมืองก็อยู่ที่นายกรัฐมนตรีกับผู้ใหญ่ที่จะตัดสินใจต่อไปทั้งนี้ยอมรับว่าในทางการเมืองนายกก็มีโควต้าเพื่อเลือกคนที่ไว้วางใจมาทำงานถือเป็นเรื่องปกติของทุกรัฐบาลผมคิดว่าสี่กุมารไม่ใช่โควต้าของท่านนายกรัฐมนตรีเพราะเป็นโควต้าของพรรคพลังประชารัฐเพราะท่านเป็นหัวหน้าและเลขาธิการพรรคที่เราส่งไปทำงานในนามพรรคเหมือนนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยและนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็เป็นรัฐมนตรีโควต้าของพรรคร่วมรัฐบาล